ศัตรูเขา
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในช่องชีวิตในไต้หวัน มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งข้าวคือเก่า บางท่งก็เขียวอยู่ บางท่งก็เหลืองแล้ว บัดนี้สิพามาเบิ่งอันหนึ่งบัดนี้ ศัตรูข้าวอย่างมโหฬารเลย โอ้ย ไปแล้ว นกเป็นหมื่นโตพี่น้องเอ้ย ลงกินข้าวไฮ่เดียว บ่แม่นไฮ่นี่เด้ ไฮ่เขียวๆ ไฮ่นี่นะ กำลังพอเหมา ลงกินเบิดเลย ห่าเอ้ย มันก็เบิดเท่านั้นแหละ เต็มสายไฟเลย ภาพขี่รถเลาะไล่นกบัด <laughs> รับจ้างไล่นก โอ้ บ่ย้านฮอดคน โอ้ หลายแท้หลายว่า พุ้นน่ะ เต็มไปหมดเลย ไอ้สุดเสาไฟฟ้าเลย ลงไฮ่นาเบิดแล้ว แยกย้ายกันไปแล้ว โอ้ย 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 ก็เบิดแล้วเขา อย่ามันเหื่อ หาเลาะเบิ่งรถเกี่ยวกัน ว่ารถเกี่ยวสิมีบ่มื้อนี้ นี่ก็หลายร้อยไร่ ข้าวงามงามปีนี้ โชคดีครับมื้อนี้ เห็นรถเกี่ยวละ กำลังจะไปถ่ายให้เบิ่ง ข้าวไต้หวันทั้งเบิด ใส่รถดำเบิด บ่มีดำคือบ้านเฮา อันนี้แหละ หมากเป็นก้อนก้อนอยู่ เป็นตาซ่อน ยกไปไว้บ้านเฮา เฮานี่ยังวะ เนี่ย หมากคักหมากแน่เว้ย น่าสนใจขนาด กลับไปพอดีละ หารถเกี่ยวจักคัน รถดำจักคัน เอาไว้ไปเฮ็ดของเจ้าของ โอ้ มันสิแล้วแล้ววะบัดนี้ ทันบ่น้อบัดนี้ เบิ่งครับ รถเกี่ยว บ่รู้ว่าสิทันบ่ทันเด้อบัดนี้เด้อ สงสัย
ว่าหาเพิ่นเกี่ยวอยู่ไฮ่นั่นเนาะ
เออ เกี่ยวอยู่ไฮ่นั่น รถเกี่ยวกำลังถ่ารถแก่ข้าวอยู่ เฟืองรถบ้านนี้จะหมุนแบบนี้เด้อ สับละเอียดแบบนี้เลย สิเป็นรถเกี่ยวนวดคอรวง ข้าวสิบ่ค่อยมีเหี่ยเด้อ บ่ค่อยมีเหี่ย แทบสิบ่เห็นเม็ดเหี่ยเลย มีแต่ข้าวลีบ เกี่ยว ว่าสิหาเอาจักคันอยู่ อันนี้เป็นรถเกี่ยวนวดคอรวง บ่แม่นรถอันนั้นคือบ้านเฮา รถเกี่ยวบ้านเฮามันหน้ากวัก มันสิหมุนแบบนี้เลย รถบ้านนี้สิได้สองระบบ คือเฮาสิเอาเฟืองกะเอาได้ คือจั่งเฮาฟาดเอาเฟือง นี่ ง่ายต่อการจัดเก็บ เฟือง ข้าวอันนั้น ข้าวเป็นโรคนะเบิ่ง ข้าวไฮ่นี่ข้าวเป็นโรค ข้าวบ่งาม นี่มันข้าวอิหยัง ข้าวก่ำบ่คือ ให้เบิ่งข้าว ไปเกี่ยวบางอย่างนี่บ่ทัน ข้าวก่ำเจ๊ อันนี้ข้าวเหนียวดำ บ่แม่นอัน บ่แม่นข้าวอันนั้น เจ๊ ข้าวเหนียวดำ ยังขาเบิ่งจักหน่อย เขาเอารถมาใส่ข้าวกัน อ๋อ งามขนาดเลย นี่ นก เทแบบเร็วเลย เดี๋ยวบ่รู้ว่าสิได้หลายได้น้อยส่ำใด อุ้มหนึ่ง นี่เป็นขนาดหกแถว รถเกี่ยว สิได้หลายคักอยู่ดอกเบิ่ง เสียงใกล้สิเบิดแล้วล่ะเบิ่ง คือสิแม่นท่งแรกของปีแล้ว มาดิ มาแล้ว สูงเทะเลอเทะเลอมาแล้ว เบิ่งเขาสิเกี่ยวข้าวให้เบิ่งบัดนี้ รถคูโบต้า AR 120 DR บ่แม่น AR เริ่มเกี่ยวแล้ว ละเอียดออกมาลิบเลย เฟืองมันจะขึ้นทางข้าง บ่คือบักหน้ากวกบ้านเฮา หน้ากวกบ้านเฮามันสินั่น เฟืองขึ้นทางข้างเลย เฟืองแล่นเข้าทางข้าง ข้าวมันบ่งามปานใด เป็นข้าวเป็นโรคเบิ่ง แล่นถอย แล่นถอยเกี่ยวเบิ่ง เพราะว่าข้าวล้ม ข้าวล้มก็เกี่ยวได้ดีนะครับอันนี้ ย้อนแสงแหน่จักหน่อย เบิ่งเฟืองมันสิเข้าทางข้าง เกี่ยวข้าวล้มได้ดีคือกัน เอาสิหาเอาจักคันอยู่ บ่รู้ว่าสิมีกำลังสู้บ่บุนี่ ว่าอยากได้แบบบ้านเฮา เห็นอยู่เมืองไทยก็หลายอยู่ ซุมบริษัทเพิ่นนำเข้ามา เป็นรถเก่าญี่ปุ่น อันนี้ก็รถญี่ปุ่นคือกัน รถนำเข้า AR DR 120 นกนางแอ่นหลายขนาดเลยว่ะ สภาพทางหน้า เป็นสภาพที่เกี่ยวไปแล้ว เอา บาดนี้ เอาแบบนี้เลย โอ้ ไงบัดนี้ ได้ไปไว้จักคัน แล้วก็เกี่ยวของเจ้าของ นี่เป็นรถของคูโบต้า ยัน ยี่ห้อคูโบต้า เนี่ย มันจะเข้าแบบนี้เลย เป็นรถเกี่ยวนวดคอร่วง ตีเอาแตะหมาก เกี่ยวต่ำก็ได้ เกี่ยวสูงก็ได้ แล้วแต่ข้าว แล้วแต่ข้าวเฮา ข้าวเฮาสิสูงสิต่ำส่ำใด ส่วนมาก บ่ว่าแต่ส่วนมากแหละ ทุกคันในไต้หวันมีแต่แบบนี้เบิด เพราะว่าเขาบ่นิยมหน้ากวัก หน้ากวักมันฟาดข้าว ฟาดข้าวออกเบิด แม่นแท้ข้าวยุ่งยังบ่ได้เลย อันนี้ถึงสิล้มส่ำใดก็ขึ้น เป็นนิ้วเกี่ยวออก แบบใกล้ชิดเลยมื้อนี้ เอา แล้วไป เบิ่งทางนี้บาด เขาเป็นโรค เขาเพลี้ยกิน งามโพดบ่นี่บุ เดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายท่งให้มันงามๆ ให้เบิ่ง เลิกงานยามมื้อแลงออกมาหาเลาะเบิ่งรถเกี่ยว ก็ถือว่าใช้งานได้ดี รถเกี่ยวทุกอย่าง เนี่ย เฟืองมันจะขึ้นทั้งข้างเลย หลังจากเบิ่งรถเกี่ยวข้าวแล้ว มาเบิ่งของสวยๆ งามๆ กันบัด
ค่ะ
อันนี้แม่บ้าน
มาชมสวนดอกไม้
ชมสวนดอกไม้ว่าซั่น ดอกไม้ดอกฮอนไก่ งามงาม
บ่ อันนี้มันยังบ่ทันบานอ้าย
เออ กำลังสิบาน นี่เขาปลูกดอกไม้ตลอด เขาสิบ่เฮ็ดนา เบิ่งทางนี้ไป สวยๆ งามๆ เลย อยู่กับป่าข้าว นี่ สวนข้าวเรา ดอกหอนไก่ สวยงามมาก มีอยู่จักสายพันธุ์วะ มีอยู่หลายสายพันธุ์ โอ้ย นกกินข้าวเบิดพี่น้องเอ้ย อันนี้สีแดง อันนี้ออกสีเหลือง นี่ออกจะสีเหลืองๆ นี่เป็นสีออกชมพูแหน่จักหน่อย โอ้ งาม สวยงาม บรรยากาศหลังเลิกงาน ชมทุ่ง
เอา ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง ขอบคุณครับ